คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังเชื่อพระเจ้ามานานแล้ว คุณผู้ฟังคงจะเข้าใจดีว่า โลกนี้เป็นศัตรูกับพระเจ้า คนในโลกเกิดความขัดแย้งกันอย่างง่ายดายหากขัดผลประโยชน์กัน สันติภาพของโลกจึงอยู่ในความเปราะบางด้วยเงื่อนไขของข้อตกลงใช่ไหมครับ แต่สำหรับพระเยซูทรงเป็นผู้สร้างสันติโดยนำโลกกลับมาหาพระเจ้าด้วยการไถ่บาปเราทั้งหลาย ยิ่งกว่านั้น พระเจ้าใช้คริสเตียนให้เป็นผู้นำสันติสุขที่แท้จริง ไปสู่คนมากมายผ่านการเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์นะครับ เหมือนที่บอกในพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับว่า พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น วันนี้ผมเลยอยากมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับว่า มีอะไรบ้างที่เป็นสื่อในการนำสารเรื่องการคืนดีของพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์ออกไปถึงคนทุกคนได้ อย่างแรกเลยครับสำคัญมากคือผ่านความรักของพระเจ้าครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับคุณผู้ฟัง เพราะคนในยุคนั้นดื้อกับพระเจ้ามาก ทำบาปทำผิดให้พระเจ้าโกรธอยู่ตลอด แต่พระองค์ทรงสำแดงความรักต่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่ โดยการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เพื่อคืนดีกับเราครับ อย่างที่สองสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เมื่อมีความรักแล้วก็ต้องรู้จักการให้อภัยนั่นเองครับ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าบอกว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น และสิ่งเดียวที่จะชำระบาปของเราได้อย่างหมดจด ก็คือโลหิตของพระเยซูคริสต์นั่นเองครับ สิ่งที่สำคัญอย่างที่สามที่จะนำให้เราคืนดีกับพระเจ้าได้ ก็คือสันติภาพครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบบอกว่า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่บนแผ่นดินโลกหรืออยู่บนสวรรค์ โดยทรงทำให้เกิดสันติภาพโดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ สันติภาพของพระเจ้าไม่ได้มีเพื่อแค่บางสิ่งในโลกนี้เท่านั้นนะครับ แต่คือเพื่อทุกสิ่งทั้งในโลกและในสวรรค์เลยล่ะครับ เพราะในสายพระเนตรพระเจ้า พระโลหิตของพระเยซูสามารถชำระได้ทุกสรรพสิ่งที่วางใจในพระองค์จริงๆครับ และอย่างสุดท้ายสำหรับคืนนี้สำคัญมากเช่นกันครับก็คือความหวังนั่นเองครับ ในพระธรรมทิตัสบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสี่บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้วเพื่อช่วยทุกคนให้รอดและเพื่อสอนเราให้ละทิ้งความอธรรมและโลกียตัณหาและให้ดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างชอบธรรมและให้ดำเนินตามทางพระเจ้า ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดีและการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เราเพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอธรรมทุกอย่างและเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะ ความรักของพระเจ้าการให้อภัยสันติภาพและความหวัง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้เราโดยทางการสิ้นพระชนม์และการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ซึ่งจะนำเราไปสู่การคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและสันติสุขที่แท้จริงครับ เพราะสันติสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความเพลิดเพลินไปวันต่อวันในสิ่งเย้ายวนของโลกแล้วจบลงด้วยความตายในนรกบึงไฟนะครับ แต่มาจากการยอมรับพระคริสต์และดำเนินในเส้นทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ครับ คืนนี้อยากชวนผู้ฟังมาลองแบ่งปันด้วยกันครับว่า คุณเคยขัดแย้งและได้พี่น้องกลับมาหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นและพระเจ้าทำงานยังไง ลองเขียนมาเล่ามาแบ่งปันเพื่อเป็นพระพรแก่กันและกันนะครับ ไม่แน่ว่าพระเจ้าอาจจะทรงใช้เรื่องราวที่คุณแบ่งปันเพื่อเป็นพระพรแก่ผู้ฟังบางท่านโดยที่คุณไม่รู้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับและขอบคุณอาจารย์กนกที่เป็นที่ปรึกษาให้กับ อี พี นี้ด้วยนะครับ ก่อนนอนคืนนี้ก็อยากหนุนใจคุณผู้ฟังด้วยพระวจนะพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดครับบอกว่า เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ออกไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ